ที่อนุสรณ์สถานแดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน
ครับ
เป็นครั้งแรกในคราวนี้เลยนะจ๊ะ
ครับ
โอ้ พุทธบุตรผู้ที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญนี้ต้อง รักษาใจให้ใสๆบทสองชั้นให้ได้
สา
วันวันนั้นยังไงพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านต้องมา
สา
อืมดู ทั้งหมดเลยเนี่ย
สา
ต้องมาคุมบุญเพราะเป็นแดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน
ครับ
ที่ตรงนี้นะ
ครับ
เล็งแลทั้ง แดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อและก็แดนเกิดใน
ภาคกาโส
เพศสมณะ
ครับ
อืม ดังนั้นพุทธบุตรที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญต้องทำในสิ่งที่ท่านชอบเนาะ
ครับ
ดูพระในตัวให้ใสๆ
อืม
โอ้ ถ้าท่านอยู่เราหัวเราะคิกกักเลยแหละ
ครับ
ชอบอกชอบใจทีเดียว ถ้าท่านชอบ เดี๋ยวก็คุมบุญกัน
ครับ
สนุกสนานบุญบันเทิงเลย
เออ
นี่เลยจ้ะ ซ้อนบุญซ้อนบารมีกันหมดทั้งหมด
ครับผม
น้ำไม่ท่วมหรอกจ้ะ
ครับ
ตรงนั้นนะ
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมไม่ท่วม ตรงนั้นนะ มีแต่ น้ำใจที่ไหลลินท่วมท้นเลย
สา
เออ นี่ก็อยู่ในโครงการตักบาตรพระล้านรูปนะจ๊ะ
ครับผม
โปรเจกต์ที่สอง ในวันที่สามสิบตุลาคม
ครับ
ที่จะถึงนี้เหลือกี่วันจ๊ะ
สามวัน
สามวันเท่านั้นนะอ๋อ เตรียมเนื้อเตรียมตัว
เตรียมปัจจัย
เตรียมใจเตรียมตัง
ครับ
ให้ดีเนาะ
ครับ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนี่นี่